สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างโพดพีว่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดู มันเจาะขาตั้ง กรอบที่มีความยาวเงี้ยครับ เราจะใช้ขาตั้ง2อัน ครับ เพื่อที่ มันจะเสมอกันเราต้องใช้ตัวนี้เป็นแบบ แนบอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบ มันจะเสมอกันครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เป็นแบบมันจะไม่เสมอกันครับ มันจะตัวหนึ่ง กลางออกมาไม่เท่ากันครับ ตัวหนึ่งสูงตัวหนึ่งต่ำ ถ้าใครสนใจทำกรอบรูปก็มาที่ ร้านได้นะครับ ร้านกรอบรูปอาโภชครับ ซอยพหลโยธิน 48 เข้ามาไม่ลึกครับเข้ามาไม่ลึก เข้ามาประมาณ100 เมตรครับเนี่ยพอเวลาเราตั้ง มันก็จะปึ๊บ เท่ากันเลย ครับ นะเท่ากันเลย อันนี้สไตล์ช่างโพดผีบ้านะครับ ลูกค้าอยากได้ก็จัดไป เนี่ยตั้งอย่างนี้ครับ สุดยอดเลย แล้วอันนี้ ต้องเจียวออกครับต้องเจียว ไม่เจียวไม่ได้เดี๋ยวมันทิ่มลูก เรียบกริบ โอเค เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ